พี่น้องเอ๋ย ตก พ.ศ. 2005 ประชาไทมาใจต่าง เพลงสตริงเปิดเปียงปาง พิณแคนฮ้างแม่ใหญ่เอ๋ย พากันหัวเว้าเย้ยธรรมเนียมเก่าแต่คราวหลัง พากันซังมูลมังโตไปเห่อโชว์แต่ของนอก เพลงสตริงสตอกบอกว่าม่วนทันสมัย เปิดหมอลำเพิ่นอยากอาย มาต่างหลายเบิดลายโก เห็นของโตเป็นของถิ่มไปหลงจิ้มชิมของใหม่ เหลือแต่บุญตายาย ลายอีสานที่อ้อยเว้า สิเหลือเค้าแน่บ่น้อ สิเหลือเค้าแน่บ่น้อ พี่น้องเอ๋ย สำบายดีครับผม ทักทายสำบายดีเนาะครับ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทาง สปป.ลาว สวัสดีครับ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทางฝั่งไทยเนาะครับเนาะ FC ของน้องคำหล้า FC ของหมอลำคณะเพชรลำเพลินทุกทุกท่านครับผม มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผม เป็นคลิปที่ 2 สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ มื้อวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ แล้วก็คลิปนี้มื้อนี้นะครับผม ก็คือเก่านี่แหละครับ แต่เห็นผมอยู่ในห้องส่ง ห้องจัดรายการ ก็สิพลาดไปบ่ได้นะครับ ก็คือมาให้กำลังเอิกกำลังใจนะ น้องสาวผมนี่ละ น้องคำหล้า ลำละครเพชรลำเพลิน และก็มาให้กำลังใจนะครับ ศิลปินในคณะหมอลำเพชรลำเพลินทุกทุกท่านนำคือกัน บ่ได้หลงบ่ได้ลืมครับผม สำหรับมื้อนี้ช่วงเช้าเนาะครับเนาะ ตั้งแต่คลิปแรกก็สิมีพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาหลายครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจแน่ ให้กำลังใจทางเจ๊กหนึ่งนำแน่ ให้กำลังใจน้องคำหล้านำแน่ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม สำหรับกำลังใจพลังบวกนะครับเนาะ ส่วนที่เพิ่นเข้ามาแล้วก็มีแบบพลังลบอยู่ประมาณข้อความสองข้อความ ก็บ่ได้หิครับผม บ่ได้สนใจเนาะครับเนาะ บ่แม่นพี่น้องป้องปาย บ่แม่นคนฮู้จักนะครับเนาะ สิเข้ามาในรูปแบบใดก็เข้ามาโลดครับผม เข้ามาก็ยินดีต้อนรับเด้อ ต้อนรับนะครับผม ทุกๆ ท่านนั่นล่ะฮะ เข้ามาติดตามโลด เข้ามาติดตามโลด เข้ามาซอมเหตุการณ์โลดนะครับเนาะ สิได้ม่วนได้ซื่นไปนำกันนี่ล่ะ ช่องนี้ก็บ่ได้มีอิหยังหลากหลายดอกครับ ก็อยู่ในคลิปทั้งหมดทั้งมวลก็สิมีแต่คลิปให้กำลังเอิกกำลังใจนี่ล่ะนะ บ่ได้ว่าผู้ใดนะครับเนาะ ผู้ใดสิเอา ผู้ใดไปเว้าถึงในทางที่บ่ดี แต่ก็บ่ได้เป็นหยังครับผม แต่อย่าให้มันเกินลิมิตเนาะ เพราะว่ารับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับผม เตือนไว้ก่อนนะจ๊ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผม เพลงกำลังสิจบละ เดี๋ยวให้ผมเว้าแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมสิมาโซให้ฟังว่ามีอิหยังที่น่าสนใจแน่เนาะ อีกหนึ่งเพลงเพราะในตำนานของซินโยริต้านะครับ สาวๆ วงนี้มีแต่คนสวยๆ เลย สวยมาก น่ารักมากด้วยนะครับผม ชื่อเพลงว่า Miss Call แล้วก็ก่อนหน้านั้น ไบโอนี่ครับ กับเพลงฝันกลางวันนะฮะ เหลือเวลาอีกประมาณ 5 นาทีเท่านั้นนะครับผม ชั่วโมงที่ 3 ก็จะผ่านล่วงเลยไปนะครับ กับวันศุกร์สุดสัปดาห์ วันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม 2566 นะ ช่วงนี้ขอบคุณเสี่ยเปอร์ครับ เสี่ยเปอร์รับฝากรับจำนำมุกดาหารนะครับ ร้อนเงินไม่ร้อนใจอีกต่อไป เสี่ยเปอร์พร้อมดูแลเสมอนะครับ ให้บริการรับฝาก รับจำนำ รับซื้อขายของมือสอง สินค้าไอที เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือจะเป็นของใช้แบรนด์เนมนะฮะ แบรนด์ต่างๆ ได้หมด ของใช้ทั่วไปก็ได้ ให้ราคาสูงนะครับ รับรองว่าคุณจะต้องประทับใจ พอใจ และมีรอยยิ้มกลับไปแน่นอนครับ รวมถึงยังจำหน่ายสินค้าหลุดจำนำ ผ่อนง่ายๆ สบายๆ ที่ 0% ครับ นานถึง 10 เดือน ผ่านบัตรเครดิตธนาคารไทยพาณิชย์ และก็ธนาคารกรุงเทพนะครับ นอกจากนี้ก็ยังรับรูดบัตรเครดิตทุกธนาคารนะครับ ทยอยส่งเงินครบแล้วค่อยรับของกลับได้เลย เสี่ยเปอร์รับฝากรับจำนำมุกดาหารตั้งอยู่ตรงไหน พิกัดตั้งอยู่ใกล้ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เยื้องกับป้อมตำรวจ ตลาดราตรี และที่สำคัญเปิดบริการทุกวันด้วย ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 ยาวไหมครับ ยาวไปจนถึง 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มนะครับ จะโทรสอบถามรายละเอียดก่อนก็ยังได้เลยครับ หมายเลขนี้นะ 0803733010 0803733010 เงินช็อตเมื่อไหร่ มาหาเสี่ยเปอร์ เพราะเสี่ยเปอร์พร้อมที่จะดูแลครับ ส่วนช่วงนี้นะครับ เราจะมาปิดเบรกกันด้วยอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ฝากเชียร์ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับน้องสาวผมด้วยนะ น้องคำหล้า ลำละครเพชรลำเพลินนะครับผม มีซิงเกิลใหม่ และก็เป็นซิงเกิลแรกในชีวิต ฝากชาวจังหวัดมุกดาหาร ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยฟังเพลงของน้องเขานะครับ อาจจะเสิร์ชหานะครับใน YouTube ก็ได้นะครับ จากช่อง YouTube ของคณะหมอลำเพชรลำเพลิน เพราะว่าน้องคำหล้าเนี่ยตอนนี้อยู่ในสังกัดคณะหมอลำเพชรลำเพลินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หรือว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งซ้ายสะหวันนะเขตที่ฟังรายการอยู่ก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับผม น้องคำหล้าก็เป็นคนสะหวันนะเขตนี่แหละ เดินตามฝันนะครับ ข้ามโขงมาเพื่อที่จะตามหาฝันนะครับผม จนได้เป็นศิลปินในคณะหมอลำเพชรลำเพลิน และมีซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับ กับเพลงที่มีชื่อว่าหอบฝันข้ามโขง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงเพลงนี้จากน้องคำหล้า ลำละครเพชรลำเพลิน พร้อมๆ กัน หอบฝันข้ามโขงครับ เปิดคู่มื้อ ก็ยังรู้สึกว่าม่วนคือเก่า เปิดคู่มื้อ แต่ก็มีความรู้สึกว่าบ่เคยเบื่อจักเทื่อ แล้วก็คิดว่าสิเปิดไปเรื่อยๆ ศิลปินคนไหนของคณะหมอลำเพชรลำเพลินออกซิงเกิลใหม่มา ผมก็สิซอยเชียร์ ซอยเป็นกำลังใจ แบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ แต่ผมก็สิโฟกัสน้องสาวผมหลายกว่าแหน่จักหน่อยอยู่ เพราะว่าผมเป็นคนจริงใจครับ เพราะผมเป็นคนที่ตรงๆ เชียร์ไผก็คือเชียร์ แต่บ่แม่นว่าแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้น้องคำหล้าหลายจนเกินไปโพด ก็บ่แม่นเนาะ เพราะว่ามื้อเช้าผมก็ยังเปิดเพลงของแม่พร พีรดีอยู่ซิงเกิลใหม่ของเพิ่นคือกัน อันบ่ป๋าจักเทื่อเนาะครับเนาะ อาการป่วยก็เริ่มดีขึ้นครับ มีเหื่อมีแฮง มีเหื่อมีแฮงขึ้นแล้วพี่น้องครับผม <coughs> มื้อนี้เนาะครับเนาะ หว่างเช้าๆ เนี่ย ก็มี FC ที่เพิ่นคอมเมนต์มาครับ ว่าทางบางปะกงบ่ครับ ที่เพชรลำเพลินสิไปแสดงคืนนี้เนี่ย ฝนตกตั้งแต่ตี 5 เพิ่นว่าครับ ประมาณโมงเช้า 2 โมงเช้าเนี่ยก็ยังบ่ทันเซาตกอยู่เพิ่นว่า แต่ตอนนี้ผมคิดว่าก็น่าสิเซาตกแล้วมั้งเนาะครับเนาะ <coughs> อ่ะ คลิปนี้ขอฝากเป็นกำลังอกกำลังใจ ไปให้กับคนเบื้องหลังครับ คนเบื้องหลังที่หลายๆ ท่านอาจสิลืม คิดฮอด มองข้ามไป นั่นก็คือคอนวอยครับ หมอลำ ก่อนสิได้แต่งตัวงามๆ แต่งหน้าทาปากเขียนคิ้ว ติดขนตา ถ้าบ่มีทีมคอนวอยก็สิบ่ได้ขึ้นเวทีงามๆ ไฟแสงสีก็สิบ่ได้งาม ถ้าขาดกำลังหลัก นั่นก็คือทีมคอนวอยครับ ดังนั้นแล้วผมขอฝากกำลังอกกำลังใจ ส่งไปให้ทีมงานคอนวอยของเพชรลำเพลินทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ นั่นก็คือทีมช่างสุขสายจวด ทางหว่างเมื่อคืนนี้ผมก็ได้ติดตามช่องช่างสุขสายจวดนี่แหละครับ ตอนที่เพิ่นขับรถออกเดินทางเนาะ <coughs> เพิ่นก็เว้าถึงว่าตอนเนี้ยก็อยากรับอยู่ดอกอันคอนวอยเพิ่มนะ <coughs> แต่เพิ่นมาคิดเห็นรายจ่าย
บรรเลงดนตรีสวยนูน
มันก็สิบ่คุ้มทุนเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณว่ารายได้กับรายจ่ายเนี่ย ถ้าว่ารับคนเข้ามาอีกเนี่ย มันสิบ่พอดีครับ มันสิบ่บาลานซ์กัน ดังนั้นแล้วเพิ่นบอกว่า <coughs> เพิ่นก็เลยแบ่งคนที่มีอยู่ คอนวอยที่มีอยู่เนี่ยเป็นสองทีม ทีมหนึ่งก็เบิ่งในส่วนของงานโครงสร้างต่างๆ แล้วก็เวที อีกทีมหนึ่งก็แบ็กสเตจนะครับ แล้วก็พวกระบบไฟ ระบบเครื่องเสียงต่างๆ เนาะครับ จั่งใดมื้อนี้ก็ขอเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับทีมช่างสุขสายจวดนำแน่กันแล้วกันเด้อครับผม กำลังใจน้อยๆ จากฝั่งมุกดาหาร ติดขอบโขง ใกล้ประเทศลาว แขวงสะหวันนะเขต ส่งให้ทีมช่างสุขสายจวด เพชรลำเพลินเนาะครับเนาะ ทุกๆ ท่านเด้อครับ
ซาบซึ้ง
แล้วก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้กับน้องสาวหล่าคือเก่า น้องคำหล้าของผมนั่นล่ะ พักผ่อนให้หลายๆ เด้อ มื้อแลงน้องหล่ากะเฮ็ดให้เต็มที่ จุดใดที่เฮามีข้อบกพร่อง แต่เฮาก็ต้องแก้ไข อ้ายเชื่อดอกว่าน้องคำหล้าเฮ็ดได้ การแก้ไขบ่จำเป็นที่จะต้องใช้ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเพียงข้ามคืน 1 วันหรือ 2 วัน การแก้ไขมันจะเกิดขึ้นได้ ถ้าเรามีความพยายาม และตั้งใจที่จะแก้ไขจริงๆ อ้ายเชื่อว่าน้องคำหล้าเฮ็ดได้เสมอ แล้วก็อ้ายก็เชื่อคือกันว่าน้องคำหล้าสิผ่านดราม่าไปได้ นอกจากน้องคำหล้าสิมีดราม่าแล้ว อ้ายก็ร่วมดราม่า อ้ายก็ร่วมถืกดราม่าไปกับน้องคำหล้านั่นล่ะ <laughs> อ่ะ จบลงไปครับผม เปิดสปอตคั่นก่อนครับผม เข้าสู่ชั่วโมงสุดท้าย รอบเช้าเนาะครับเนาะ <coughs> อ่ะ ตอนนี้เข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วครับ ว่าหั้นก็เปิดเพลงลูกทุ่ง เพลงน้องคำหล้า แทรกเข้ามาแน่นะครับ หลายๆ คนฟังรายการอยู่ก็อาจสิสะเดิดก็ได้ครับผม เพราะว่าเพลงมันคนละสไตล์เนาะ <coughs> บ่เป็นหยังครับผม คลื่นวิทยุของเจ้าของ เปิดเพลงใดก็ได้ <laughs> ขอให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ เด้อครับผม ฟังคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ คอมเมนต์ดีๆ พลังบวกให้แน่ เป็นกำลังเอิกกำลังใจให้ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลอง เป็นกำลังเอิกกำลังใจให้กับน้องคำหล้า และก็ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ ขายบัตรก่อนครับ ขายบัตรซอยเพิ่นก่อน เพิ่นมีโปรครับ โปรเหมาเหมา 3 วันนะฮะ โปรเหมาเหมา 3 วันกับการโกกรุงเทพมหานครนะครับ ของคณะหมอลำเพชรลำเพลิน วันนี้ 6 7 8 3 วัน โปรเหมาเหมานะครับ กับช่องปิดของเรา 249 คะแนนเท่านั้นนะครับผม หรือว่านะครับจะซื้อวันต่อวันนะครับ ก็วันละ 99 คะแนนนะครับผม สะดวกโปรเหมาเหมา 3 วัน หรือว่าจะซื้อวันต่อวัน เลือกได้เลยตามใจชอบ แล้วทักไปที่เพจนะครับผม เพจของหมอลำคณะเพชรลำเพลินนะครับผม ต้องดูด้วยนะว่ามีผู้ติดตามแสนอัพนะครับผม ถ้าน้อยกว่านั้นแสดงว่าเป็นเพจปลอมนะ แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับผม กดกระดิ่งนะฮะ ให้กับช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองด้วย สำหรับท่านที่ยังไม่ได้เปิดใจกดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อแต่ละคลิปเนาะครับเนาะ และที่สำคัญนะอีกอย่างหนึ่งห้ามลืมห้ามพลาดเลย ห้ามข้ามโฆษณานะครับ ขอร้องหลายๆ เด้อ สิได้เป็นการสร้างรายได้ให้กับช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าเฮาสิกลับมาพบมาพ้อกันใหม่เด้อครับผม ยังไงอาจจะได้กะสู้เชียร์ให้กำลังใจน้องคำหล้า และกะคณะหมอลำเพชรลำเพลิน ไปนำกันเนาะ การเชียร์หมอลำอย่าสิสร้างดราม่าหลาย เชียร์หมอลำเนี่ยมันต้องม่วนอย่างเดียว เชียร์หมอลำมันต้องฟ้อนหวานๆ อย่างเดียว คนที่เชียร์หมอลำมันต้องฮักเป็นกลุ่มเป็นก้อนนำกัน บ่แม่นสิมาสร้างดราม่าให้มันผิดเอิกผิดใจกัน อันนี้ฝากไว้ให้คิดเด้อครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ